สวัสดีเพื่อนๆชาวโยกังทุกท่านเลยนะครับอยู่กับช่อง PiNKCAMP YULGANG Channel อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับตัวละครสวยขยี้ใจนะระดับ 170 อาชีพพิณนะครับชื่อเสียงเซียนขั้น 6 นะฝ่ายอธรรม พลังชีวิตพื้นฐานเนี่ยประมาณ 26,000 นะ พลังปราณ 11,000 ประมาณนี้นะสถานะปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ยุทธภพกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู ข้อมูลตัวละครกันก่อนนะครับ ขออนุญาตแนะนำอีกรอบนะครับชื่อนะฮะสวยขยี้ใจนะครับพลังชีวิตตอนนี้นะประมาณ 26,400 แล้วก็พลังปราณ 11,200 ประมาณนี้นะเลเวล 170 นะ กับอีก 99.99% นะครับซึ่งตอนนี้ก็เลเวลตันเรียบร้อยนะครับ ฝ่ายอธรรมนะชื่อเสียงเซียนขั้น 6 ข้อมูลพลังโจมตีป้องกันตามนี้นะ ต่อไปชื่อเสียงนะครับจอมมารโลกันอภิมหายิ่งใหญ่ ตอนนี้ก็เปิดดี5ล้านนะครับความดีตอนนี้นะ 5,034,732 ขั้นที่ 9 นะครับ ต่อไปวิทยายุทธ วิชาระดับเซียนนะครับ ตามนี้นะ วิชาโจมตี ก็ตามนี้วิชาบัฟ ตามนี้นะครับ พลังปราณนะครับ ตามนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าพลังปราณตอนนี้นะฮะผมก็ได้อัพเป็นสาย damage นะ สาย damage ก็คือเล่น buff ส้มนะครับสำหรับอาชีพพิณนะ ส่วนใครที่จะ อัพเป็นสาย support นะครับสาย debuff เนี่ยก็แนะนำนะครับให้เพิ่ม2ปราณนี้นะครับก็คือทวงท่าโลหิตแล้วก็ บทเพลงเทพวายุนะครับตรงนี้มันก็จะช่วยในการติด debuff นะครับ โอเคส่วนปราณอื่นๆก็อัพตามนี้นะครับสำหรับสายวอนะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาดูชุดอาชีพพิณนะครับว่าเซียนขั้น 6 เนี่ย พื้นฐานของอาชีพเนี่ยเข้ามาแบบไหนนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดของทุกอย่างออกก่อนนะครับ ก็ขออนุญาตปิดทรงผมก่อนนะครับ รูปหน้านะชุดคลุมนะครับปิดให้หมดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะตัวละครเซียน 6 นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาเลยเนี่ยเซียน6ที่สังเกตเห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือ แสงตรงนี้นะครับ แสงที่เท้านะที่เป็นวงกลมตรงนี้นะครับที่เป็นสีม่วงๆนะสีชมพูนะฮะ อันนี้ก็คือเซียน6นะครับ รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะทรงผมนะครับ ส่วนมังกรที่ติดอยู่ด้านหลังเนี่ย ได้มายังไงก็ ให้ไปย้อนดู EP ก่อนหน้านะครับผมได้ทำการอัดคลิปไปแล้วนะครับว่าการรับมังกรเนี่ยเงื่อนไขต้องมีอะไรบ้างอะไรยังไงนะ โอเคต่อไปเดี๋ยวจะทำการใส่ชุดเข้าไปนะเป็นชุดอาชีพพินนะครับ พอใส่ชุดเข้าไปแล้วมันก็จะ เป็นรูปร่างประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวใส่เซตเข้าไปด้วยเลยนะครับ นะฮะรูปร่าง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหมุนให้ดูนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นอาวุธนะ รูปร่างอาวุธก็ประมาณนี้นะครับลักษณะอาวุธที่สวมใส่นะ เห็นไหมฮะ อาวุธพินเซียน6ก็ ประมาณนี้นะครับเหมือนเป็นนกนะ แล้วก็มีหางยาวลงมานะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีสายพินนะประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ5สายนะครับ ส่วนพื้นที่เท้าเนี่ยสีเขียวเนี่ยแสงสีเขียวนะผมก็ใส่เป็นจตุรเทพนะครับเต่านินนะ มันก็จะให้แสงสีเขียวประมาณนี้นะ แต่ส่วนตัวนะจะชอบสีชมพูมากกว่านะฮะเนี่ย รู้สึกว่ามันเข้ากับแสงความดีของฝ่ายอธรรมนะ โอเคหลังจากที่เราดู ชุดพื้นฐานของอาชีพพินเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู คลุมแฟชั่นกันก่อนนะ ใส่คลุมเข้าไปนะครับแล้วก็ เปิดชุดคลุม นะ เปิดทรงผมนะครับเปิดรูปหน้านะ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ตอนนี้นะครับทรงผมจะใส่เป็นทรงผมกระเทาะเปลือกนะครับแล้วก็รูปหน้าเนี่ยก็ลองสุ่มดูนะ ส่วนตัวเนี่ย คิดว่าน่าจะ แบ๊วสวยที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะส่วนตัวนะส่วนใครชอบอันไหนเนี่ยก็ลองไปสุ่มดูนะครับ ถัดไปนะครับเป็นคลุมแฟชั่นนะประจำเดือนกันยายนนะครับณปัจจุบันนะชื่อชุดคลุมนะฮะจอมเวทแสงจันทร์นะครับ ของเพศหญิงนะ เป็นคลุมเดือน YG นะครับซึ่งจะมี option top สุดเลยก็คือเพิ่มพลังปราณบวก3นะครับแล้วก็พลังโจมตี 8% นะอานุภาพวิชาบวก 13% พลังป้องกันชุดเกราะบวก 15% แล้วก็เลือด 800 พลัง MP 600 นะฮะแล้วก็พลังโจมตีป้องกันเนี่ย สำหรับ monster เนี่ยบวก 200 นะฮะ โอเคต่อไปนะฮะมาดู item นะครับที่สวมใส่ตอนนี้นะฮะณปัจจุบันนะเริ่มที่อาวุธก่อนเลยนะครับอาวุธเป็นพินเซียน6นะ เลเวล160นะครับ บวก 13G นะ option นะครับเป็นวิ40 2 เม็ดแล้วก็ พลังปราณ2เนี่ยอีก2เม็ดนะครับธาตุไฟ10นะวิญญาณ5นะครับจตุรเทพเนี่ยเป็นหงแดงนะครับเพลิงกลางหรือว่าวินกลางเนี่ยเป็นมังกรคำราม 3% นะถัดไปนะครับเป็นชุดนะบวก 13G เลเวล160 ออฟเป็นค่าชีวิต120นะครับ4เม็ดเลยนะธาตุไฟ10วิญญาณ5นะ ใส่จตุรเทพเป็นเต่านิน นะ วินกลางหรือว่าเพลิงกลางเนี่ยใส่เป็นสมาธิ 5% นะฮะ ต่อไปนะเป็นเกราะบวก13เลเวล160ออฟค่าชีวิต120นะ2เม็ดนะครับพลังป้องกันค่าชีวิตตามนี้นะ ถัดไปนะครับเป็นปลอกแขน บวก 13G เลเวล160ออฟค่าชีวิต120 4เม็ดเลยนะฮะพลังป้องกันค่าชีวิตตามนี้นะทั้ง2ชิ้นนะครับปลอกแขนเหมือนกันนะ ส่วนรองเท้านะเป็นบวก 13G เหมือนกันนะครับ เลเวล160ค่าชีวิต120 4เม็ด พลังป้องกันค่าชีวิตตามนี้นะฮะถัดไปเป็นชุดสำนักนะเลเวล7นะฮะบวก13ออฟเป็นปราณเคล็ดทำนองผสานนะฮะ4ออฟนะครับแล้วก็ค่าชีวิตพลังป้องกันค่า PK ตามนี้นะถัดไปนะฮะเป็นสัตว์เทวะเป็นลูกมาป่าทรัพย์สมบัตินะฮะบวก2ค่าโจมตีป้องกันบวก7นะฮะพลังโจมตีป้องกัน monster นะฮะบวก22เพิ่มค่าชีวิตบวก11นะฮะสัตว์เลี้ยงนะเป็นหมีแพนด้ารูปร่างก็ตามนี้นะ อันนี้ก็เป็นเทวะหมาทรัพย์สมบัตินะฮะ รูปร่างก็ตามนี้ ถัดไปนะฮะเป็นประดับนะครับ ประดับที่ใส่ตอนนี้นะปัจจุบันนะเป็นประดับเซียน5นะ4ชิ้นนะฮะเป็นหูบวก6แล้วก็แหวนบวก6นะฮะ ออปชั่นตามนี้เลย นะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องราคาเนี่ยขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดละกันนะครับ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้หรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับรีวิวตัวละครอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจัดให้แน่นอนนะ แล้วก็ฝากช่อง PiNKCAMP YULGANG Channel ไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะที่สำคัญเลยก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจตลอดมานะส่วน EP ต่อไปนะฮะจะเป็นการรีวิวตัวละครอาชีพอะไรนั้นก็ ขอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ